ง่ายอ่ะอุ้ยโอ้โหหนามโอ้โหโอ้โห ง่ายๆเรามา map ง่ายๆชิวๆกันนะเอ้าทำไมไม่ขึ้นเอ้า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 ล่วงเอ้า
เราแบบผ่าน obby
เออ
มานาน เราชำนาญอยู่แล้วนานมากนานจนแก่แล้วโอ้
นานนมนมนานหมูอ่ะบอกเลยหมูอ่ะ มันจะไม่ทำเออเอา
นานจนแก่จริงๆเนี่ย
<laughs> เอามันมีอยู่ไหนแล้วอ่ะ เอาเออมีเพื่อนอุ้ยเพื่อนเท่อะมีขับรถด้วยเท่ว่ะ
มันมีจุด save อยู่ เรา save เวทีไว้แล้ว
ชุดเท่อะ costume เท่อะ
เรา save เวทีไว้แล้ว
มาเลยฮะมาเลยฮะ save เวที save เวทีเอออ้าวตายซะงั้น <laughs> โทษทีฮะ
เอือ เอืออะอืออะอืออะอู้
อ่ามาเลยฮะ อื้ออ่าอื้ออ่าอ่าอ่าอื้ออื้อ รอแป๊บหนึ่งฮะรอแป๊บหนึ่งฮะกำลังตามไปเอ้ยเอ้ยเกือบเกือบใจร้อนไม่ได้เลยใจร้อนไม่ได้
ดิฉันชอบ map ที่ โอ้ดิฉันชอบโอ้ ตายกระโดดเตี้ยเกินไป
เออเอาเฮ้ยทำไมมาตายง่ายๆอ่ะเฮ้ยโอ้โหเอาเอาไงตามตามพันมีอยู่วะ รอบนี้จะไม่ตายอะสัญญาโอ้ย
กระโดดเตี้ย